สวัสดีครับ อ้าว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ ธีราทรการค้าครับ อยู่เทศบาลเมืองสุรินทร์เช่นเคยครับ วันนี้กับวันเสาร์ครับผม แม่ค้าจะออกตลาดแล้วครับวันนี้ แม่ค้าปลาทูครับ ทุกวันเสาร์ต้องไปครับ นี่ฮะ ทุกวันเสาร์ต้องไปขายที่ตลาดเขียวครับ ที่อำเภอสุรินทร์ครับเนาะ ที่ในตัวอำเภอ เขาเรียกว่าตัวสถานที่อำเภอครับเนี่ย แม่ค้าปลาทูครับ คนเยอะขึ้นไหม
คนก็พอมีอยู่นะ แต่ว่า
เออ ใช่ครับ เดินเล่นเนาะ คลายเครียดครับ เดินคลายเครียดกัน เดินออกกำลังกายวันเสาร์ นี่ฮะ ร้านปลาทูครับ พี่น้องดูราคาปลาทูทุกวันสิครับพี่ผม เข่งละ 50 บาท เข่งละ 40 บาท 30 บาท 20 บาท ฝั่งนี้ครับ ปลาทู 20 บาทก็ตัวใหญ่ก็ตัวเดียวครับ ตัวเล็กก็สองตัว แล้วก็ถัดลงมาสามตัวครับนี่ฮะ ปลาทูราคาแพงมากครับ ปลาทูขึ้นราคา ปลาทูราคาแพงครับผมนี่ฮะ ปลาทูราคาแพงครับผม วันนี้เราก็มาอัปเดตเทศบาลเมืองสุรินทร์เราเช่นเคยครับ กับวันเสาร์ครับ ที่ 3 ครับ เฮ้ย ที่ 3 หรือที่ 4 นี่ วันเสาร์ที่ 3 นะครับ วันเสาร์ที่ 3 ครับวันนี้เนาะ เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ กับร้านพวกเราครับ ร้านนะฮะ จำหน่ายปุ๋ยครับนะฮะ ร้านจำหน่ายปุ๋ย ร้านจำหน่ายหมูครับ ร้านจำหน่ายไก่ครับผมเนาะ อยู่ด้านนู้นครับผม เมื่อวานช่วงเย็นก็ฝนเทลงมาครับผม ฝนเทลงมาช่วงเย็นๆ นะฮะ ได้ข่าวว่าพายุจะเข้าอีกครับพี่น้องเนาะ โอ้ เนาะ พายุจะเข้าเทลงมาอีกครับนะฮะ พายุเข้าบ่อยเหลือเกินครับปีนี้ มีแต่พายุครับ นี่ครับ วันนี้เราก็มาให้ดูครับ หน้าร้านในช่วงเช้าครับ กับร้านขายปุ๋ยของพวกเราครับนะ ที่บรรจุปุ๋ยนะ บรรจุดินปลูกนะ บรรจุปุ๋ยคอกครับ เพื่อที่จะเอามาจำหน่ายครับตรงนี้เนาะ เมื่อวานก็ทำได้เล็กน้อยครับนี่ฮะ ตรงนี้เป็นดินปลูกครับ เป็นปุ๋ยผสมดินปลูก บรรจุถุงละ 5 กิโลกว่าๆ ครับ เราจำหน่ายอยู่ที่ถุงละ เอาตัวเอียงมาอย่างนี้นะพี่น้องนี่ สงสัยมันเอียงมาเนาะ บรรจุถุงละ 5 กิโลกว่านะ ขายถุง 20 บาท 6 ถุง 100 ครับพี่น้อง อันนี้เป็นราคาปลีกครับ อาจจะมีราคาส่งนะครับ มีราคาส่งที่ถ้าท่านใดที่สนใจเนาะ เรามีราคาส่งให้ แล้วก็ท่านใดที่ต้องการแบบเยอะนี่ฮะ แบบนี้ถือว่าเป็นกระสอบ 20 โลครับเนาะ กระสอบ 20 โลนี่ฮะ ตัวนี้เป็นถุง 20 โลครับ 30 บาทครับ เป็นปุ๋ยครับผมเนาะ ปุ๋ยผสมดินปลูกนะ เอาไปผสมดินอีกเล็กน้อย ก็ปลูกพืชได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่เป็นปุ๋ยเกินมากเกินไปเนาะ แต่เราก็ใช้ปลูกได้เลยเหมือนกันนะ แต่ว่าเสียดายครับนะ ถ้าเราไปใส่ดินปลูกอีก เราก็จะได้ประโยชน์กว่านี้ฮะ เราก็จะได้ประโยชน์มากกว่าเดิม เพราะว่าส่วนผสมของเรานี่ทำมามีแต่ใส่แต่ปุ๋ยนะ ไม่ใส่ดิน ให้เพื่อนๆ FC พวกเราที่จะใช้ หรือท่านลูกค้าท่านใดที่อยากเอาไปปลูกพืชนะ ปลูกต้นไม้ ผักสวนครัว หรือปลูกต้นไม้ครับเนี่ย เอาไปใช้ได้เลยครับ เอาไปใช้ได้เลย ส่วนผสมของเราก็มีทั้งแกลบดำ ปุ๋ยคอกนะ แล้วก็มันสับเนาะ เป็นมันสำปะหลังสับมาที่เราตากแห้งแล้วมันเป็นผง เป็นผง เป็นขุยเนาะ เรามาสับ เรามาใส่แล้วก็ราดด้วยน้ำหมัก EM แล้วก็มีตัวที่ว่าเป็นโดโลไมต์ครับเนี่ย เราใส่โดโลไมต์ ใส่ฟอสเฟตลงไปให้ด้วยครับ นะฮะ สารปรับปรุงดินครับ ก็ถือว่าคุ้มจริงๆ ครับ ถ้าซื้อไปเนาะ คุ้มจริงๆ คุ้มแน่นอนเนาะ เนี่ยพี่น้อง วันนี้เรามาเปิดตัวอยู่กับร้านนี้ก่อน สีไฟสีแสงสวยงามเนาะ ติดไฟครับ เดี๋ยวนี้ติดป้ายใหม่ครับเนาะ อย่างนี้มันมองไม่เห็นไม่ชัดครับ มันบังร้านเราครับเนาะ จะเอาป้ายขึ้นด้านบนครับ เมื่อวานลูกน้องก็ หรือทีมงานเราก็ติดผิดที่ครับ ติดไปด้านบนนู่นครับ นะฮะ มันจะร้อนครับพี่น้อง เนี่ยเราก็เพิ่งเปิดขายครับเนาะ เราเพิ่งจะเริ่มผลิตครับ ก็ขายได้เรื่อยๆ ครับพี่น้องเนาะ เอามาตั้งขาย ลูกค้ามาเห็นก็ซื้อครับ 3 ถุง 50 บาท 6 ถุง 100 ครับผม ราคาไม่แพงครับ ทางด้านนี้ก็เช่นเคยครับผม ก็จะเป็นร้านไก่ของพวกเรา ร้านขายอาหารสดครับ อาหารทะเล อาหารแช่แข็งครับ อยู่นี่ครับผม มีน้ำมันพืช ราคาไม่แพงครับ นี่ฮะ ราคาไม่แพง ถือว่าราคาถูกครับนะ ช่วงนี้น้ำมันพืชราคาลดแล้วก็ครับ 70 กว่าบาทครับเนาะ ช่วงก่อนหน้านี้ 70 กว่าบาทครับ แต่ช่วงนี้ก็ราคาลดลงมาแล้วครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ วันนี้วันเสาร์ ก็ถือว่าวันเสาร์นี่เป็นวันที่เงียบที่สุดของทั้งสัปดาห์นะครับ วันเสาร์จะเงียบที่สุดครับ เพราะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่เงียบจริงๆ ครับผม วันเสาร์นี่คือจะเงียบกว่าเขา เงียบกว่าเขาหน่อย ถ้าวันอาทิตย์ก็จะขายได้ช่วงบ่ายๆ เนาะ แต่เสาร์นี่จะเงียบทั้งวัน ทั้งร้านนะครับ ทั้งร้านหมูร้านไก่ร้านอะไรก็คือเงียบ แล้วก็คนก็เงียบครับเนี่ย บรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ก็จะเงียบกว่าปกติครับ เห็นได้ชัดครับ ถ้าเป็นวันเสาร์นี่คือเงียบ เงียบกว่าปกติแน่นอนครับผมเนาะ เงียบกว่าปกติแน่นอน เพราะว่าวันเสาร์นี้จะเป็นวันหยุดเต็มๆ ครับ แต่ถ้าวันอาทิตย์ก็เหมือนว่าลูกค้าหรือว่าเขามาซื้อของช่วงเย็นไว้ เพื่อที่จะไปขายวันจันทร์เนาะ ก็ทำให้มีลูกค้าเข้ามาเพิ่มเติม แต่ว่าวันเสาร์นี่เงียบเชียบแน่นอนครับ เงียบกริบแน่นอน หาอะไรครับ เลือกดูก่อนครับผม นะ คุณป้าก็เข้ามาซื้อทุกวัน ให้ลูกค้าเรามาทุกวันครับ ซื้อข้าว ซื้อหมู ซื้อไก่ ซื้อซอสปรุงรส ซื้อเครื่องปรุงทุกวัน ท่านทำเอาไปทำกับข้าวขายครับ ทำอาหารตามสั่งครับ ท่านมาเลือกซื้อเลือกหาทุกๆ วันครับนะฮะ มีทุกอย่างต้องซื้ออยู่แล้วครับเนาะ ชูรส รสดี เครื่องปรุงรส ยังไงก็ต้องซื้อครับนะฮะ เพราะว่าของที่ได้ใช้แน่นอนครับ บางทีมาที่เดียวที่จบครับ มาซื้อหมู ซื้อไก่ ซื้อเนื้อเนาะ แล้วก็เราก็มาได้เรื่องของเครื่องปรุงรสด้วยครับ เลือดเราก็มีครับพี่น้อง มีเลือดสดครับ เลือดสดดีๆ ครับ เลือดสดสวยๆ นี่ฮะ ถุงใหญ่ๆ ขายถูกๆ ครับพี่น้อง ขายเอาใจลูกค้าเลยครับผม เนี่ย อันนี้เป็นอาหาร เป็น เรียกว่า
คนละครึ่งมา
จะทำครับ 6 โมงเปิด แต่ค่อยมาเปิดเด้อ 6 โมงเด้อ
ได้จ้ะ
นะฮะ อะไรครับ
BL
BL มีไหม มีครับ ก็สักครู่เท่านั้น เดี๋ยวจัดให้คุณป้าก่อน วันนี้น้องวาอยู่คนเดียว ช่วงเช้านะฮะ คล่องแคล่วว่องไวนะ FC ท่านใดที่เป็นหนุ่มๆ หรือเป็นผู้ชายครับนี่ฮะ ชอบดูน้องวา FC พวกเราครับ FC น้องวาเยอะครับผม อันนี้ก็ร้านขายหมูเราครับ วันนี้รับหน้าที่คนเดียว อีกท่านหนึ่งไปส่งของที่สาขาสีขอครับ มาเล่ามาคุยกันครับเนาะ มาเล่ามาคุยกัน มาทำคลิปให้เห็นช่วงเช้ากันครับ ว่าสถานการณ์พวกเราเป็นยังไงเนาะ หน้าร้านพวกเราเป็นยังไง ครึกครื้นหรือเปล่า มาเล่ามาพูดมาคุยมาทำให้เห็น มาทำคลิปให้เห็นทุกๆ วันเนาะ เผื่อท่านใดที่อยากเที่ยวตลาดยามเช้า แต่ไม่สามารถที่จะมาได้ครับ เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ ก็ดูคลิปเอาครับพี่น้องเนาะ บางทีท่านที่อยู่ปากตงปากใต้ฮะ อยู่สถานที่อื่น อยู่จังหวัดอื่นครับ ไม่ได้เห็นบรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์เหมือนพวกเรานะฮะ ดูคลิปเอาครับพี่น้อง ไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องมาเที่ยวครับ นี่ฮะ ดูคลิปก็เห็นครับ บรรยากาศเป็นยังไงครับพี่น้องฮะ นี่ฮะ เมืองเขมรครับผมเนาะ สุรินทร์ถิ่นเขมรครับ เป็นภาษาพื้นถิ่นที่เยอะสุดคือภาษาเขมรครับ ใช้ภาษาพื้นถิ่นคือเขมรครับผมเนาะ สุรินทร์เราอะเนาะ แต่ว่ามีทั้งหมดครับ เขมร ส่วย ลาว มีหมดครับผมเนาะ สุรินทร์มีหลายภาษาครับนะ มีหลายชนเผ่าครับ เขมร ส่วย ลาวครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเรากันครับ ทำคลิปให้เพื่อนได้เห็นกัน เป็นบรรยากาศช่วง 6 โมงเช้าครับวันนี้ กับท้องฟ้าที่ยังแจ่มใสครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ